สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะช่วงนี้นะครับเข้าหน้าฝนอีกแล้วนะครับนะไม่ใช่หน้าฝนสิครับเป็นพายุฤดูร้อนนะมันเป็นฝนมานะครับในช่วงระหว่างฤดูร้อนของเราเนี่ยแหละครับนะช่วงนี้นะครับจะเป็นฝนที่หนักมากนะหนักถึงหนักมากเลยนะครับนะ สิ่งสำคัญเลยนะครับเวลาขับรถก็คือที่ปัดน้ำฝนนะไอ้เจ้าที่ปัดน้ำฝนนี่นะครับมันจะมีสิ่งบอกเหตุนะครับอาการเบื้องต้นนะง่ายๆเลยนะครับสิ่งบอกเหตุก็คือว่ามันจะเริ่มปัด ไม่เรียบนะปัดไม่ทีเดียวแบบไม่หมดเลยประมาณนั้นนะครับต้องปัด2ที3ทีนะครับนะ ถ้าใครจะเปลี่ยนตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เลยครับนะ แล้วแต่ความสบายใจนะครับถ้าเริ่มปัดเป็นร่องนะเป็นรอยนะครับนะก็เปลี่ยนนะครับนะหรือถ้าใครจะทนใช้ต่อก่อนเอ้ยใช้ก่อนสักนิดนึงนะก็ใช้ได้นะครับนะใช้จนถึงตรงไหนล่ะครับที่ใช้ไม่ได้ตรงที่มันมีเสียงนะครับนะพอปัดแล้วมีเสียงอีดอาร์ตอีดอาร์ตอีดอาร์ตอันนั้นไม่ไหวเลยครับนะยางมันตายยางมันแข็งหมดแล้วนะครับนะถ้าฝืนใช้ต่อไปมีผลเสียอะไรบ้างนะ ก็มีผลเสียนะครับนะอาจจะทำให้กระจกนะครับเป็นคราบฝังลึกนะเป็นคราบกระจกฝังลึกนะครับขัดไม่ออกนะล้างไม่ออกนะครับต้องใช้น้ำยาล้างนะครับนะแค่เราล้างธรรมดาอย่างเงี้ยล้างกับน้ำยาล้างรถธรรมดานะครับไม่ออกนะครับนะสังเกตดูนะครับมันจะเป็นคราบฝังแน่นเลยนะครับนะ ก็ต้องเสียตังค์ซื้อน้ำยาล้างนะครับน้ำยาล้างกระจกนะตัวที่เคลียร์เรียบร้อยเลยนะครับมาล้างอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เรามาเปลี่ยน ที่ปัดน้ำฝน
ของตัวนี้กันนะครับดูใบนะ ใบรู้สึกเทียบกันนะครับอันนี้เป็นยางอย่างเดียวนะสนนราคานี่ต่างกันไม่มากนะครับอันนี้90 บาทมีแต่ใบนะ แต่อันนี้เนี่ย129 บาทนะครับได้ทั้งใบได้ทั้งโครง นะ คราวนี้เนี่ยเรามาจับดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าใบนี้จะนิ่มกว่า นะใบนิ่มกว่านะครับอันนี้ใบค่อนข้างกระด้างนิดนึงอาจจะใช้งานได้สัก ปีหนึ่งหรือครึ่งปีละเนี่ยนะคราวนี้ถามว่าไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับ เราต้องพิจารณาอย่างนี้ก่อนนะพิจารณาว่าโครงของเราเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพดีไหม นะเหมือนตัวนี้โครงมันเริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีสนิมมีอะไรจับมั่งยางพลาสติกอะไรเริ่มแตกกรอบนะ ก็อาจจะยกเป็นชุดอย่างนี้จะคุ้มกว่า นะ เนี่ยครับมี2ตัวนะ คราวนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าโครงมันยังดีสภาพยังดีอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะมาเปลี่ยนแต่ใบมันอย่างเดียวซื้อได้ตามร้าน ประดับยนต์ทั่วไปนะครับ ร้านขายอะไหล่รถยนต์ก็มีนะ90 บาท นี่ครับคู่หนึ่ง90 บาทนะเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้แล้วกันนะวิธีเปลี่ยนนะครับแกะเอาตัวนี้ออกก่อนนะ แกะออกไปเลยครับ นี่ครับ จากนั้นดึงเอาออกไปได้เลยครับ มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะเป็นลวด2อัน นะครับแล้วเราก็เอาใบใหม่ใส่เข้าไป นะ ปุ๊บนะครับ โดยที่เรามีด้าน mark เนี่ยครับด้าน mark ไอ้รอยหยักๆเนี่ย นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ครับใส่เข้าไปปุ๊บ แบบนี้ นะ เอาละครับคราวนี้เราใส่ลวดนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็ตัด เอาแค่เราที่เราต้องการนะ แค่นี้นะครับแล้วก็ดันใส่เข้าไปเลย ดูเหมือนอันนี้มันจะคับไปหน่อยนะครับ คับไม่หน่อยครับเยอะเลยฮะ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ เนี่ยก็ เอาเลยย้อนกลับจุด แค่นี้ก็ลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยดันตรงนี้ให้เข้าล็อกแค่นั้นเองแค่นี้ก็จบละเสร็จแล้วเนี่ยครับ ใบมันนะ อันนี้เนี่ยผมจะเอาไปใส่ข้างหลังนะครับใส่ของประตูหลังนะ เนี่ยครับก็ง่ายๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับง่ายๆนะสำหรับการเลือกนะครับว่าเราควรจะเปลี่ยนดีหรือควรจะ เปลี่ยนทั้งอันนะฮะเนี่ยครับสรุปเลยง่ายๆนะครับดูที่โครงนะฮะถ้าโครงยังสภาพดีนะครับไม่ ยวบยาบนะฮะก็โอเคใช้ต่อเปลี่ยนได้นะครับเนื่องจากว่ายางตัวนี้ผมว่ารู้สึกว่ามันจะดีกว่ายางที่เขาติดมากับตัวนี้นะ คิดเองก็ไม่รู้นะครับแต่รู้สึกว่ามันดีกว่าเนี่ย เนื้อมันยืดหยุ่นได้ดีกว่านี่ยืดนี้เลย นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้ายังไงก็ฝากคำถามไว้ได้ครับถ้าสงสัยไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะผมตอบให้ทุกวันนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับขอบคุณครับ